สวัสดีครับ FC นะครับอย่าดูคลิปอย่างเดียวนะครับดูคลิปให้จบด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนขายสุ่มแฟมิลี่ด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีเช่นเคยเนาะวันนี้จะมา แนะนำนะครับ คุยไป แล้วก็แนะนำไปเรื่อยๆนะครับสัก 6-7 นาทีนะครับเป็นความรู้นะครับสำหรับ ช่างต้อมที่จะเอามานำเสนอวันนี้นะครับก็จะมี เรื่องแรกเนาะ อันนี้ก็จะเรียกไผ่สีทองหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นไผ่เหลืองไผ่สีทองหรือเปล่าประมาณนั้นเนาะ ก็จะตัดมาเป็นข้อแบบนี้นะครับ2ข้อ2ข้อ2ป้องนะครับ ก็ ป้องหนึ่งก็ประมาณ90 เซนนะครับ80 เซนประมาณนั้น ก็ที่ทำเสร็จเรียบร้อยนะที่จะทำมาทำเป็นลายมันก็จะทำเป็นแบบนี้เนาะเรามาแบ่ง เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการแบ่ง และการทำนะครับ ก็ จะแบ่งเป็นเส้น4 มิลนะครับ ประมาณ4 มิลนะครับ ก็ก่อนที่จะไปทำตัวนี้ก็ต้อง แนะนำตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นทรงกองนะครับมันจะใช้ ตัวใหม่จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับจะ ใช้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ อันนี้ยังไม่ได้ขัดนะผมใช้แค่ลูกหมูขัด ไปคร่าวๆก่อนยังไม่ได้ขัดให้มันเรียบนะครับถ้าขัดเรียบแล้วมันจะสวยมากนะครับ จะทำคือผมจะซ้อนกันให้มันสูงขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นเนาะผมจะมาซ้อนกันแบบนี้นะครับ จะมาซ้อนสองเส้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าขั้นตอนนี้ ถ้าได้ทำ ผมก็จะ อธิบายแต่ว่าลงคลิป ก็น่าจะทำได้นะแค่ติดสลักเข้ามาแค่นั้นเนาะ ถ้าไม่เข้าใจถ้าอยาก ดูวิธีในการขึ้นโครงหรือว่า ติดก้นเขาประมาณนี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวจะลงคลิปบอกนะครับ ก็โอเค ทุกคนก็น่าจะพอรู้นะแต่คนที่ยังไม่รู้ก็น่าจะได้ความรู้เพิ่มนะครับก็จะมี ก็ต้องเอาตรงนี้ออก เอาตามันออกก่อนนะครับ เดี๋ยวลดกล้องลงมาให้ดูชัดๆนะครับ เดี๋ยวขยับเข้าไปหน่อยนึงนะครับ น่าจะเห็นเนาะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลงอีกหน่อยนึงนะครับ โอเค น่าจะเห็นชัด ก็ใช้มีดทำนะ นี่ถ้ามันแห้งแล้วมันก็จะออกเป็นสี เหลืองทองนะครับ ไผ่ตัวนี้ แล้วก็ใช้ต้นที่มันพอประมาณนะครับไม่ต้องแก่มากแล้วก็ไม่อ่อนมากกลางๆนะครับคือ จะเป็นไม้ปีหนึ่งประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมี ก็แบ่งนะครับแบ่งก่อน นะครับ การแบ่ง ให้แบ่งทางนี้นะครับ เอา ไส้ข้างในมันออกก่อนตรงนี้ครับ แล้วก็แบ่งคือเราแบ่งไปทีละสี่อันนะครับ ใช้สายตาดูว่าได้4 มิลไหมประมาณ4 มิลที่เรา กะไว้นะครับ ถ้าเลือกไม้ที่สมบูรณ์ เวลามาผ่ามาอะไรมันก็จะ ทำง่ายนะครับ ก็โอเค ก็แบ่งมาให้ได้เป็น4ให้ได้4อันแบบนี้เนาะแบ่ง ทีนี้เรามาแบ่งทีละ2นะครับ ให้เสมอกันนะครับดูดีๆนะครับ ก็คนไหนที่ยังไม่ เคยก็ แบบ ให้ค่อยๆทำนะครับ เดี๋ยวจะไม่ โอเคนะครับได้มา4อันนะครับ4อันเท่าๆกันหมดนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือต้อง เอาไส้มันออกนะครับ ต้องเอาไส้ออกอีกนะครับรอบนึง ครับ จะแบ่ง ผิวมันหงายขึ้นก็ได้ หรือว่าจะคว่ำลงก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ผมจะคว่ำลงนะ ผมจะเอา ผิวมันขึ้นข้างบนเราจะได้ดูง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ พอเสร็จ ก็จะแบ่งให้ดูสัก2อันนะครับ อันนี้เสร็จแล้วเก็บไว้ก่อน พอได้มา ประมาณนี้นะครับ การทำก็คือเรามาดูว่ามันเสมอกันไหมนะครับ เดี๋ยว เอาอะไรลองมันคมนะครับ ดูว่ามันเสมอกันไหมกลับไปอย่างนี้นะครับ ดูว่ามันเสมอ แล้วก็ทำตรงโค้งให้มันโค้งดีๆนะครับลบคมมันด้วยนะครับ เราลบคมแล้วก็เอา ผิวมันออกนะครับ เราขูดผิวออกนิดนึงนะครับไม่ต้อง ออกเยอะนะครับเอาพอประมาณนะครับ เอาแค่เราเผื่อให้เวลาเราพ่นสีแล้วสีมันจะซึมเข้าไปนะครับ ขูดออกให้แบบไม่ต้องขูดออกเยอะนะครับ หลังจากทำแบบนี้แล้วเราก็มาแบ่งอีก เราจะมาแบ่งให้มัน <coughs> ให้บางที่สุดเท่าที่บางได้เนาะ นะครับ ขั้นตอนนี้จะยากมากนะครับ ก็ค่อยๆหัดทำนะครับ คือแบ่งให้มันบางมากที่สุดนะครับ บางถ้ายิ่งบางยิ่งดีนะครับเพราะว่า มันจะไม่หักนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ถักได้เหมือนกันนะครับ เอาไปถักแทนหวายได้แต่ว่ามัน เสียเวลานะครับต้องใช้เวลานานทำนะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าไง ก็นี่คือเป็นวิธีการ แบ่งไม้ทำลายนะครับแบ่งไม้มาทำลายนะครับ แบ่งไม้ทำลายก็คือ จากแบบนี้นะครับแบบเราแบ่งไปทีละอันฟังทันหรือเปล่านะครับ อาจจะแบ่ง ไปย้อนดูได้นะดูย้อนดูคลิปได้อันนี้เสร็จแล้วครับเรียบร้อยนะครับ ก็จะไปทำลายนี่ไผ่สีทองนะครับไผ่เหลือง เวลาแห้งมันจะออกสีทองทองนะครับออกเหลืองเหลืองสวยมากนะครับ เรียบร้อยนะครับอันนึง ใช้เวลาทำไม่นานหรอกแต่ว่ามันต้องระวังถ้าใครไม่เคยก็ มันคมมากนะครับผิวมัน เนี่ย คมเหมือนมีดโกนเลยต้องระวังครับคมมาก โอเคนะครับเดี๋ยวมีเกร็ดความรู้ใหม่ๆแล้วก็วิธีทำกรงนก ช่างต้อมก็จะมาลงบอกอีกทีหนึ่งนะครับลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเกร็ดความรู้ถ้าใครสนใจที่อยากทำโน่นที่นั่นก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับตอบคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ ผมจะลงคลิปสอนให้นะครับเนาะ วันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิป สาระเบาๆของช่างต้อมนะครับเนาะวันนี้ก็สวัสดีครับ